สวัสดีครับผมเพชรคนเฮ็ดว่าวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาลองสนูใบขัดครับผมลองฟังเสียงนะครับเป็นคันขนาดแบบ จะว่าใหญ่ก็ใหญ่นะครับนี่เป็นขนาด10มิลครับผม10มิลนะครับคัน140เซนครับผม นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆครับผมนี่เป็นสนูใบขัดนะครับนี่ นี่ผมถักเข้าแบบโอ้มีคำแนะนำหลายๆช่องบอกครับผมว่า ผมว่ามันน่าจะได้ผลดีนั่นแหละครับผมเลยทำนะครับนี่ครับการ mark คันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมการบากคัน เป็นสนูแบบว่าไม่ได้หนักมากนะครับเพราะว่าไม่ได้ติดประกับครับผมแต่ว่าทำเผื่อไว้นะครับนี่ ทำเผื่อไว้ครับผมตรงกลางจะเป็นเหลี่ยมหน่อยๆนะครับนี่ ทาสแลกเรียบร้อยครับผม เพิ่งทำเสร็จนะครับนี่ <laughs> ค่อนข้างที่จะเร่งครับผม <laughs> โอ้ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับถ้ามีลมเดี๋ยวจะปล่อยว่าวให้ดูครับผม รู้สึกว่าจะเยอะจัดนะครับนี่ มีน้องขอมาผมทางจันทบุรีนะครับท่าใหม่ครับผมอำเภอท่าใหม่ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับผม นี่นะครับการถักเขาครับผมก็สวยๆเปลี่ยนง่ายครับผมเล่นง่ายเปลี่ยนง่าย อ่ะทำให้น้องเขาดีๆเลยครับผมสอดแจ้งนะครับนี่ ไม่รู้ว่าจะสอดไม่สอดครับผมนี่อ่ะ140เซนนะครับเชือกก็เป็นเชือกเบอร์9ครับผม เบอร์9หรือหลัง9นะครับเส้นหนึ่งคลายออก3เกลียวทบครับผม อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับตอนมืดๆครับผม โอ้ ไม่ได้ทำคลิปเลยครับผม <laughs> รู้สึกว่าจะเร่งเหลือเกินมาฟังกันเลยครับผม140เซนนะครับ นี่ครับผมเสียงก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่า เป็นสนูแบบไม่ได้หนักมากนะครับนี่ สไตล์ผมแกว่งแบบเบาแค่ไหนก็แกว่งแค่นั้นนะครับ อ่ะให้เบิ่งกันเลยครับผมเป็นสนูว่าวอีสานนะครับนี่ ขนาด140เซนครับผม ติดว่าว150ก็ได้นะครับแต่จะติด สูงหน่อยครับผมแต่ไม่เลยแบบว่ากลางนะครับ ติดสูงหน่อยก็ดูสวยอีกแบบนะครับเพราะว่าว่าวขึ้นไปจะเห็นสนูเด่นชัดครับผม อ่ะนี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับติดขี้สูดครับผม ถักเขาสวยๆครับผม อ่ะนี่ครับผม ให้เบิ่งกันอีกทีนะครับนี่ เป็นคันเบาครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงใหม่อีกสักรอบนะครับ เมื่อกี้เทสเสียงเฉยๆครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ฟังอีกสักรอบครับผม เพราะว่าเสียงดีไม่ดีต้องติดว่าวครับผม แกว่งนี่แค่เทสเสียงออกไม่ออกครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม ถือว่า ก็โอเคนะครับสำหรับผม สำหรับคนทำคนแต่งครับผมนี่โอ้จับยากเหลือเกินนี่ครับ ถือว่าโอเคครับผม ทำให้แบบว่าสุดฝีมือเลยนะครับนี่ทาแลกเกอร์เคลือบเงาอย่างดีนะครับนี่ นี่ครับผม เคลือบถักเขาอย่างดีครับผมนี่ อุปกรณ์ทำก็ประมาณนี้แล้วผม นี่นะครับเชือก <laughs> นี่ครับผมอันนี้จะเป็นว่าวโครงดำนะครับนี่ ว่าวโครงดำครับผม แถวบ้านนั่นแหละครับผมนี่สั่งมานะครับ นี่ครับนี่ ทาให้หมดเลยเดี๋ยวล็อตหน้าจะแบบทาก่อนค่อยมัดนะครับจะได้ ออกแนวทรงก้านลานซะหน่อยครับผม นี่ครับไม้ก็ดัดเรียบร้อยนะครับนี่ ประมาณนี้แล้วครับผม เหลาไปด้วยแต่งไปด้วยเหลาไปด้วยขัดไปด้วยนี่แล้วผมเดี๋ยวบอกราคานะครับนี่ ราคาภาษา ช่างว่าวแถวบ้านผมครับผม3 ครึ่งครับผม3 ครึ่งส่งฟรีนะครับ3 ครึ่งครับผม เป็นสนูอนุรักษ์นะครับ เป็นสนูอนุรักษ์ครับผม สนูอนุรักษ์ ใบก็ตัด ประมาณใบตาลที่แบบว่าสมัยก่อนเขาเล่นกันนั่นแหละครับผมถ่วงด้วยขี้สูด ใบตาลก็ตัดประมาณ9 มิล 10 มิลนี่แหละครับผม อันนี้ก็เป็นใบพลาสติกสมัยใหม่แล้วก็แบบว่าขัดนะครับนี่เป็นใบขัดครับผมขัดปรับแต่งด้วยขี้สูดนะครับ3 ครึ่งครับผมส่งฟรีภาษาชาวบ้านภาษาช่างว่าวแถวบ้านผมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม